โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ BasterST นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีการใช้สกิล Flicker นะฮะในระยะที่ไกลพอสมควรนะครับ และเป็นจุดที่คุณสามารถรอดตายได้เลยนะฮะหรือว่าเป็นจุดที่สามารถเอ่อล่อฝ่ายตรงข้ามมาตรงนั้น แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยวาร์ปออกมาได้ไกลที่สุดนะครับเท่าที่จะหนีฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะถ้าสมมติว่าคุณเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ก็จะดีหน่อยเนี่ยเพราะว่าสกิลสอง ของตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นการวิ่งเร็วแล้วก็กันกายภาพนะฮะแต่ว่าคุณเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับก็จะใช้สกิลนี้ได้คล่องเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะฮะนั่นก็คือสกิล Flicker นะหรือว่าเป็นสกิลวาร์ปนะครับที่กำลัง cooldown อยู่ตอนนี้นะฮะ สกิลนี้อาจจะเป็น bug เล็กน้อยนะเพราะว่ามันจะวาร์ปได้ไกลหรือว่าทะลุกำแพงนั่นเองนะครับ จุดที่เราจะใช้นะฮะก็จะเป็นจุดฝ่ายตรงข้ามหรือว่าจุดเราเนี่ยที่มีการหนีฝ่ายตรงข้ามได้ดีที่สุดเนี่ยหรือว่าเป็นการหนีที่มากที่สุดเหมือนกันนะครับเป็นเลนกลางนั่นเอง จุดอื่นๆผมจะไม่ขอแนะนำนะเพราะว่ายังไม่ได้ทดสอบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลยนะฮะตอนนี้ cooldown สกิลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปนะคุณไม่จำเป็นต้องใช้โจ๊กเกอร์หรือว่าตัวละครแบบโหดๆก็ได้จะใช้เป็นแวนเป็นยอนก็ได้แต่คุณให้มีแบบสกิล Flicker นะฮะสกิลเป็นการวาร์ปคู่ต่อสู้นั่นเองหรือว่าเป็นสกิลที่ตัว carry ใช้มากที่สุดนะครับวิธีการใช้เนี่ยคือการเล็งมาตรงนี้นะฮะ จุดนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการวาร์ปนะฮะดูนะฮะ โอเคปกติเนี่ยมันจะวาร์ปได้ ใกล้มากๆเลยนะฮะดูคุณจะใช้วาร์ปข้ามกำแพงแค่นั้นใช่ไหม แบบนี้นะครับ จะใช้แค่วาร์ปกำแพงแต่ว่ามีจุดจุดหนึ่งนะฮะที่สามารถวาร์ปได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเงิบไปเลยนะฮะ สมมุติว่าตัวคุณมาติดอยู่ตรงนี้นะครับคุณสามารถใช้สกิล Flicker นะฮะวาร์ปมาตรงนี้ได้เลย นี่ครับประมาณนี้เลยนะฮะฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่สามารถ ไล่คุณทันได้นะเพราะว่าระยะในการวาร์ปเนี่ยคุณเนี่ยไกลมากๆนะครับคุณสามารถวิ่งหนีอ้อมไปไหนก็ได้นะฮะสำหรับสกิลวาร์ปในที่นี้นะโอเคเราไปรอ cooldown กันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ cooldown สกิล Flicker เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโอเคเราจะมาลองใช้อีกรอบนะเพื่อความมั่นใจนะว่ามันใช้ได้อีกหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามัน มันต้องจุดไหนบ้างนะครับ โอเค ผมจะลองเล็งประมาณแบบ ระยะนี้ดูนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับดูว่าจะวาร์ปไปนู่นได้ไหม สมมุติว่าคุณโดนไล่นะฮะ โดนไล่มาตรงนี้ คุณก็ใช้สกิลวาร์ปมาครับ นี่เลย มันจะทิ้งระยะไกล คุณสามารถแบบเพ่นหนีไปเลยก็ได้นะฮะ trick นี้นะฮะ บางคนอาจจะรู้แล้ว ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมมาบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างนะที่ผมจะบอกนั่นก็คือทำไมเสียงผมถึงแบบเป็นแบบนี้ เพราะว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยสบายนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคสำหรับ trick นี้ก็จะอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เล่น carry หรือว่าใช้สกิล Flicker นะครับ trick ในการใช้สกิล Flicker ได้ไกลกว่าปกติ หรือว่า ทะลุกำแพงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะฮะ อย่าลืมกด subscribe นะครับ บ๊ายบาย
I'm like